อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีตอนดึกๆนะครับอ่า วันนี้ก็อ่าส่งงานซ่อมไฮบริดเป็นตัวที่สามแล้วของวันนี้นะครับก็คงน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละนะครับสำหรับงานซ่อมวันนี้นะก็ตอนนี้ก็ประมาณนะครับก็ตีสองนิดๆแล้วนะครับตอนนี้ก็อ่าเสร็จตัวนี้ก็คงจะอาบน้ำนะครับนอนแล้วก็ลุยกันต่อวันอ่าพรุ่งนี้นะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมก็เหมือนเดิมนะครับอาการยอดฮิตก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับก็ ไอ จี บี ที ช็อตระเบิดตามเคยนะครับก็ส่งมาซ่อมนะ ก็แก้ไขภาคไดแก้ไข ไอ จี บี ที เหมือนเคยๆที่เคยอัดคลิปลงให้ชมกันแล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรมากในส่วนของงานซ่อมนะครับก็จะ คลิปหลังๆนะครับก็จะเน้น ให้ความรู้ให้ เทคนิคต่างๆในการต่อใช้งานระบบมากกว่านะครับก็เป็น ความรู้ ที่แบ่งปันสู่ บุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ได้จะเป็นช่างอะไรนะครับอาจจะอยากต่อระบบเองนะครับหรือว่าอาจจะอยากศึกษาหาความรู้ด้านงาน ระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่มีอินเวอร์เตอร์อะไรประมาณนี้นะครับต่อยังไงต่อแผงเท่าไหร่นะครับ ไอที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเขาเรียกว่า Hybrid Off Grid นะครับซึ่งมันจะมันก็จะมีหลากหลายกำลังวัตต์นะครับถึงจะหน้าตาเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่นะครับมันก็จะมีหลากหลายกำลังวัตต์นะครับก็มีตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย สาม เอ่อ สองพันห้าร้อย นะครับ สามพัน สามพันสองร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ตัวสูงสุดก็ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับแต่ตัวนี้ที่ซ่อมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับรู้สึกจะ สามพัน วัตต์นะครับของยี่ห้อดัง Apple Green นะครับนะลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกเขาเรียกว่า Hybrid Off Grid นะครับ Hybrid Off Grid ก็ คำว่า Hybrid ก็คือมันสามารถเอาไฟทุกอย่างมารวมกันในนี้นะครับแล้วก็ สั่งจ่ายเป็น Output จุดเดียวไปใช้งานนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี Input นะครับแล้วก็ พี วี นะครับ พี วี ก็คือมาจากแผง เอ ซี Input ก็คือมาจากการไฟฟ้านะครับก็ต่อเข้าร่วมกันนะครับแล้วก็ตั้งโหมดการใช้งานนะครับแล้วก็เอา Output ออกไปใช้งานกับโหลดต่างๆที่เราใช้งานนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับระบบ Off Grid นะครับระบบ Hybrid Off Grid หรือระบบ Off Grid ธรรมดานะครับจำเป็นต้องคำนวณการใช้งานการใช้โหลดนะครับบ้านใครนะครับใช้โหลดเท่าไหร่โหลดรวมเท่าไหร่เราต้องคำนวณเราต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่า ซื้อเครื่องยังไงมาใช้งาน ยังไงก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าฟังตามกันมานะครับก็ใช้งานได้ทั้งบ้านนะครับบางทีนะครับคนที่ขายบางทีถ้า บางเจ้านะครับนี่ต้องบอกว่าบางเจ้านะก็แนะนำนะครับใช้ได้ทุกอย่างนะครับใช้ได้ทุกอย่างติดตั้งไปเลยใช้ได้ทั้งบ้านนะครับสุดท้ายนะครับเอามาใช้โดยที่ไม่ได้คำนึงเรื่องโหลดก็ระเบิดตูมตามพังก็ส่งมาซ่อมกันเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่าระบบ off grid เราต้องคำนวณการใช้งานการใช้โหลดด้วยนะครับโหลดก็อย่าให้เกินกำลังที่ตัวเครื่องระบุมานะครับ อย่างเช่นเขาถ้าเครื่องนี้ระบุมา สามพัน วัตต์ เราก็ควรที่จะใช้ประมาณ สองพัน ต้นๆ ก็พอแล้วก็เหลือ gap ไว้นิดหน่อยสำหรับ สำหรับตัวเครื่องให้มันมี gap นิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาระบุมา สามพัน ก็ใช้ สามพัน เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราต้องเข้าใจว่า สามพัน เนี่ยมันเป็น continue นะครับ บางทีเราไปใช้โหลดกับอะไรสักอย่างที่เป็นโหลดกระชากอย่างเช่นจำพวกมอเตอร์ เครื่องเชื่อมนะครับ มอเตอร์ปั๊มลมอะไรอย่างนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับเครื่องรุ่นพวกนี้นะครับ ก็ให้ไปพิจารณา อย่างอื่นแทนนะครับ ถ้าจะใช้กับจำพวกมอเตอร์ต้องใช้เครื่องที่กำลังวัตต์ที่สูงขึ้นกว่านี้เยอะนะครับ อาจจะเป็นเครื่อง ห้าพัน หกพัน วัตต์ และก็เป็นหม้อแปลงนะครับ พิจารณาดูเป็นเครื่องรุ่นหม้อแปลงไปนะครับ ถ้าโหลดใครมีมอเตอร์เยอะๆนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับส่วนมากคนเอาไปใช้กับแอร์ แอร์ทุกวันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร พวกนี้ก็ใช้งานได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็ต้องคำนวณโหลดด้วยแอร์กินไฟกี่วัตต์นะครับ ไฟทั้งบ้านใช้รวมกันกี่วัตต์ เราจะใช้อะไรบ้าง รวมกันในเวลาเดียวกันเรามีอะไรบ้าง หุงข้าวพร้อมพร้อมกับต้มน้ำร้อนไหม กาต้มน้ำร้อนด้วย หุงข้าวด้วยนะครับ บางคนเปิดแอร์ไปด้วย อย่างนี้เราต้องคำนวณด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่ามันมันมันเป็นวัตต์รวมนะครับ ไม่ใช่ไปคำนวณทีละชิ้นนะ มันต้องเป็นวัตต์รวมที่คุณใช้ณขณะนั้นนะครับ ระบบ off grid ก็จะต้องคำนวณโหลดพวกนี้ ถ้าโหลดเกินตัวเครื่องมากๆ บางทีตัวเครื่อง protection มันระบบมันทำงานทันก็แล้วไปนะครับ ขึ้น overload ไปนะครับ แต่บางทีโดยส่วนมากนะครับ ระบบป้องกันมันมันมันไม่ได้ ป้องกันได้ทุกอย่างขนาดนั้น มันอาจจะพังก่อน เพราะฉะนั้นก็ต้องคำนวณโหลดดูให้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ trick นิดนึงนะครับสำหรับใช้ Hybrid Off Grid แบบนี้นะครับ ถ้าเรามีแหล่งจ่ายครบทั้ง สาม แหล่ง ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี แบตเตอรี่ แล้วก็ พี วี หรือว่าฝั่งแผงเนี่ยนะครับ ให้เราต่อระบบทุกอย่างเข้าเครื่องก่อน แล้วอย่าเพิ่งยกเบรกเกอร์นะครับ ต่อทุกอย่างเข้าเครื่องเบรกเกอร์แรกที่จะต้องยกขึ้นที่จะป้อนไฟเข้าเครื่องอย่างแรกก็คือแบตเตอรี่นะครับ ถ้าระบบมีแบตนะ เพราะว่า Hybrid Off Grid พวกนี้บางทีระบบไม่ต้องมีแบตก็ได้ สามารถทำงานได้นะครับ ระบบ High Volt ระบบที่รับไฟได้สูงๆ อย่างเช่น range ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ อันนี้เขาเรียกว่าระบบ High Volt อ่าไอเครื่องรุ่นพวกนี้มันจะสามารถ run โดยไม่มีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ แต่อีกกรณีหนึ่ง Hybrid Off Grid เหมือนกันแต่เป็นระบบ Low Volt เครื่องพวกนั้นจะรับโวลต์สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ หรือ หนึ่งร้อยแแปดสิบ พวกนั้นเป็นระบบ low volt จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่เท่านั้นถึงจะ run ระบบได้นะครับ อันนี้ก็ชี้แจงให้เข้าใจกันนะครับเอามาต่อกันนะครับ ถ้าระบบมีแบตให้เอาแบตเข้าก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ สิ่งต่อมานะครับ ถ้าถ้าแบตเข้าเครื่องแล้ว on break อ่า on สวิตช์ข้างเครื่องนะครับ เครื่องไฮบริดมันจะมีสวิตช์ข้างเครื่องบางทีก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ on สวิตช์ให้เครื่องเซตระบบให้เครื่อง detect ต่างๆ ให้เซตค่าต่างๆเสร็จสิ้นนะครับ ก็ค่อย เอา เอ ซี เข้าแล้วก็เอาแผงเข้าทีหลัง อันนี้จะ safe ที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กเล็กน้อยๆในการใช้งานระบบนะครับ ทีนี้ถ้าจะปิดระบบนะครับ ให้เอา เอ ซี ออกก่อนนะครับ เอ ซี เอาเบรกเกอร์ เอ ซี ลงก่อน แล้วก็เอาเบรกเกอร์แผงลงนะครับ สุดท้ายก็ปิดสวิตช์ข้างเครื่อง เครื่องดับสนิทก็ค่อยเอาเบรกเกอร์แบตลงนะครับ อันนี้ก็ให้ตามลำดับนะครับ ที่จริง ลำดับการเปิดเครื่องผมก็ได้ทำลงหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ก็พูดอีกไม่เป็นไรนะครับ ก็เสริมอีกนิดนึงนะครับ ระบบ off grid นะครับ อะไรที่เขาเรียกว่า off grid เนี่ย มันจะต้องคำนวณโหลดนะครับ ก็คือมันมันตัวมันเองอะรับโหลดโดยตรง เพราะฉะนั้นโหลดมากโหลดน้อย ตัวมันเองจะรับภาระทั้งหมด ถ้าโหลดเกินตัวมันนะครับ มี สอง อย่างคือตัด ระบบตัดทันนะครับสองถ้าตัดไม่ทันก็คือเครื่องพังนะครับ อันนี้คือระบบที่ตามด้วยคำว่า off grid นะครับ ไม่ว่าจะเป็น off grid ธรรมดา off grid high volt off grid hybrid ทุกอย่างที่ตามด้วยคำว่า off grid หรือระบบที่มีแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ อันนี้คือมันเราต้องคำนวณโหลดอย่างที่อธิบายไปข้างต้นแล้วนะครับ ทีนี้เสริมอีกนิดนึง ระบบที่ไม่ต้องคำนวณโหลดคือระบบ on grid นะครับ on grid ไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ on grid ระบบ on grid ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น microgrid grid ตัวเล็กๆ ห้าร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ หกร้อย วัตต์ หรือแม้กระทั่ง ห้าพัน วัตต์นะครับ ระบบพวกนี้นะครับไม่ต้องคำนวณโหลดนะครับ โหลดใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ตัว Inverter on grid นะครับ มันจะผลิตได้เท่าที่มันผลิตได้นะครับ อย่างสเปค สามพัน วัตต์ มันก็ผลิตสูงที่สุดเท่าที่มันจะผลิตได้ก็คือ สามพัน วัตต์นะครับ หรือเท่าที่แผงจ่ายมานะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่อง สามพัน วัตต์จะผลิตได้ สามพัน วัตต์เสมอไป ถ้าแผงจ่ายมาไม่พอมันก็ผลิตได้ไม่ถึง สามพัน วัตต์นะครับ แต่ถ้าแผงจ่ายมาเยอะๆ จ่ายมาเต็มๆ จ่ายจนล้นนะครับ มันก็ผลิตได้เท่าที่ตัวเครื่องมันการันตีมา แล้วแต่รุ่นนั้นๆอาจจะเป็น สามพัน วัตต์นะครับ สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ อะไรอย่างนี้ มันก็ผลิตได้เต็มที่แค่นี้ ถ้าบ้านคุณใช้โหลดเป็นหมื่นวัตต์นะครับ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ on grid นะครับ on grid ก็ผลิตเท่าที่มันผลิตได้ ถ้ายกตัวอย่างโหลดที่บ้านใช้หมื่นวัตต์ แต่ on grid ผลิตได้แค่ ห้าพัน วัตต์ อีก ห้าพัน วัตต์ ส่วนที่เหลือมันก็จะไปดึงจากการไฟฟ้ามาใช้งาน แล้วก็โหลด peak โหลดกระชากต่างๆ มันก็จะไปกระชากจากการไฟฟ้ากระชากโหลด peak จาก การไฟฟ้ารับโหลดอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันขนานกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโหลดกระชากต่างๆ มันก็จะไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่กับอินเวอร์เตอร์ระบบ on grid นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคำนวณโหลดนะ ใครใช้อินเวอร์เตอร์ on grid นะครับ ไม่ต้องถามว่า ใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ออนกิตใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างในบ้านเลย ติดเข้าเมนหลักไฟบ้านใช้ได้ทั้งบ้านนะครับ อยู่ที่ว่ากำลังวัตต์มันจะผลิตได้แค่ไหนแค่นั้นเอง ยิ่งมันผลิตได้เยอะ ยิ่งแผงเราเยอะ มันก็ช่วย save ค่าไฟฟ้าได้เยอะ นั่นคือระบบ ออนกิต นะครับ ไม่ต้องคำนวณโหลดนะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า จะใช้กับอะไรได้บ้าง แอร์ สามสี่ ตัวนะครับ ไม่ต้องคำนวณแล้ว ถ้าใครติดอินเวอร์เตอร์ระบบ ออนกิต นะครับ ออนกิต ก็คือ on ไปใน grid ผสมเข้าไปใน grid การไฟฟ้านั่นเองนะครับ บ้านเราใช้เท่าไหร่นะครับ ออนกิตผลิตเท่าไหร่ก็เอาไปแชร์กันกับการไฟฟ้านะครับ ยิ่งออนกิตผลิตได้เยอะ เยอะมากกว่าที่เราใช้มิเตอร์การไฟฟ้าเราก็แทบจะไม่หมุนเลยนะครับ ก็จะประมาณนั้นในส่วนของอาระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและใครยังไม่กดติดตามก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ